มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่คุณน่าจะอยากรู้มากกว่าเรื่องนี้นะครับเพราะเรื่องนี้คุณอาจจะพอรู้อยู่บ้างแต่ เรื่องนี้นะครับคุณอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็คือเรื่องงาน ตัวของ ตัวของคนนี้นะครับผมเขาได้ ไปวาดรูปนะครับผมเขาได้เป็นงานวาดรูปหลักของนิยายของเนี่ยจอมตะกะนะครับผมนิยายของจอมตะกะคนนี้นะครับก็คือเรื่อง Berserker นะครับผมเรื่องนี้นะ เรื่อง Berserker เรื่องนี้นะครับผมของ ACGT นะซึ่งคุณน่าจะเป็นคนหูตาหน่อยครับคนไม่แก่เหมือนผมนะครับผม Berserker นะครับผม ตัวของ Berserk จอมตะกะคนนี้นะครับผมนี่จอมตะกะดาบคลั่งนะครับเรื่องนี้นะก็จะเป็นเรื่องที่จะฉายในซีซั่น Fall 2023 นี้นะครับผมก็ซีซั่นหน้านี่แหละ นะครับผมจอม Berserker เนี่ยจอมตะกะคลั่งนะครับผมเรื่องนี้นะก็อันนี้คือเป็นความไม่เห็นที่ผมไปเจอมานะครับไม่ได้เจอมาคือกูติดตามเขานะครับผมก็คนนี้นะครับเป็นคนไทยที่ได้ไปวาดงานภาพนิยายของเรื่องจอมตะกะนะครับจอมดาบตะกะคลั่งนะครับผมของ trailer ล่าสุดนะครับผมที่อันนี้เขาทีมงานเขาก็บอกเองนะครับว่าจาก trailer ล่าสุดว่ามีคนกลัวว่างานเผาคุณไม่ต้องกลัวตอนนี้ผมดูอนิเมะจบไปแล้ว4รอบนะครับผมจบดูอนิเมะจบไปแล้ว4รอบคือน่าอนิเมะน่าจะทำจบแล้วล่ะดูทรงแล้วอนิเมะน่าจะทำจบแล้วเขาบอกว่าดูมา 4-5 รอบแล้วนะครับผมเขาดูมา4รอบแล้วแล้วแสดงว่าเรื่องนี้ ACGT ก็ทำอนิเมะจบไปแล้วนะครับผมซึ่งไม่รู้กี่ตอนนะแต่เขาบอกว่าจะมีประมาณ 12-13 ตอนนะตอนนี้ผมได้เห็นเขาบอกมานะครับผม เรื่องไอ้จอเรื่องดาบข้างนะครับผมมา โอเค นะครับดูอนิเมะจบไป4รอบแล้วดูแล้วดูอีกจนหายเขินนะครับให้รีวิวก็คือ เห็นนะครับรีวิวซะเสร็จสับแบบไม่ต้องดูแล้วมั้ง <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็คนวาดเขารีวิวให้พวกเราเห็นเลยว่ามึงยังไงนะครับผม โอเค เขารีวิวให้เห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็ตามนั้นภาพขยับน้อยนะครับผมลายเส้นเป็นการเอาสไตล์นิยายกับมังงะมาผสมกันนะครับผม ทำให้ลายเส้นแต่ละฉากดูแกว่งๆไม่ลงตัว ฉากสู้ต้นเรื่องดีกลางเรื่องไม่ค่อยท้ายเรื่องพอใช้ <laughs> แต่ฉากจบซึ้งกินใจอ๋อแสดงว่าผู้แต่งเรื่องของผู้แต่งเขาพิมพ์พูดอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผม สังกินใจเนาะมันทั้งเรื่องปูมาเพื่อฉากจบเอาแหละกูว่าฉากจบมันมีอะไรแน่แล้วพวกเราก็ drop ทิ้งแล้วก็ฉากจบดีกูก็ต้องมานั่งรีวิวแม่งตอนจบอีก <laughs> ตามนั้นนะครับผมอ๋อแสดงว่าตั้งแต่ตอนที่1เนี่ยตอนที่1เนี่ยตอนที่11คือเหี้ยใช่ไหมพอตอนที่2คือแบบดีสุดๆเลยใช่ไหม จะประมาณนั้นใช่ไหม <laughs> คือท่านคือคุณพี่ที่คุณพี่จะสื่อมาคืออย่างนี้ใช่ไหม ตอนเรื่องดีกลางเรื่องไม่ค่อยทางเรื่องพอใช้คือจบแม่งแบบจบแม่งดีเลยใช่ไหมปูมาเพื่อฉากจบใช่ไหมคือแบบตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งตอนที่เอ็ดคือแบบว่าแม่งไม่ดีเลยพอตอนที่สองคือแบบปุ้งอย่างนี้เลยเหรอทำแบบสุดตีนไปเลยอย่างเงี้ยเหรอเกือบ จะอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> ถ้ากระแสนิยายดียังไงก็ขายออกครับดูอย่างอ๋อโอเคอุบาททั้งเรื่องใช้ทั้งเรื่องยอดวิวยังสูงยังหลัก10 ล้าน คือจุน่าคือคุณจุน่าผมพูดไงวะคุณพูดตรงนี้เนี่ยนึงว่า นิยายทุกเรื่องตอนขายมังงะมันขายได้อยู่แล้วตอนขายนิยายหรือมังงะตอนอนิเมะฉายมันขายได้สูงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาจะดูมากที่สุดอะในมุมมองผมนะไอ้ยอดขายทุกเรื่องเขาขายยอดขายสูงขึ้นอยู่แล้วครับยอดขายดีขึ้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมมองก็คือถ้าเรื่องนั้นดีจริงอะ เรื่องนั้นอะผมว่าเรื่องนั้นไอ้ไม่จะดีได้อะนิยายไอ้เรื่องของการกระแสของการขายนิยายผมว่ามองแล้วไม่เกี่ยวเลย ผมมองเรื่องว่าอนิเมะทำดีไหมอนิเมะทำดีแค่ไหนกระแสนิยายจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะผมมองเรื่องระยะยาวไงว่าระยะยาวอะ ตอนต้นเฮียตอนท้ายดีนะแบบประมาณนั้นอะ คือแบบว่ามันจะเป็นประมาณนี้คือแบบว่าผมจะมองเรื่องของกระแสการขายนิยายกับมังงะระยะยาวมากกว่าถ้าอนิเมะฉายอะผมรู้ทุกเรื่องครับทุกเรื่องไอยอดขายมันสูงขึ้นอยู่แล้วแต่เท่าที่ผมมองว่าผมจะมองว่าคือหลังจากอนิเมะฉายจบเนี่ย มันยอดมังงะจะสูงหรือจะแย่แค่ไหนก็ผมก็ดูที่ตัวอนิเมะนี่แหละว่า ตัวอนิเมะเนี่ยถ้ามันดีจริงอ่ะผมรู้เลยครับยอดขายได้ดีระยะยาวแน่แต่ถ้าเมเฮียเมื่อไหร่อ่ะคุณลองดูไปเลยครับผมคุณลองไปเช็คยอดขาย 2-3 เดือนได้เลยยอดขายลงแน่นอน ยอดขายลงแบบลงหัวไปเลย ผมมองอย่างนี้มากกว่าคือผมก็พูดง่ายๆว่าผมก็รู้อยู่แล้วว่ายอดขายยังไงก็สูงประมาณล้านเล่ม 500,000 เล่มแล้วตามแต่ถ้าดูระยะยาวยังไงก็ไม่รุ่งตอนนั้นแหละเพราะวงการนี้ไม่ตอนนี้คือแบบวงการนี้ไม่ตั้งแต่ตอนที่ผ่านมาตอนเนี้ยมันก็เป็น เป็นโปรโมทนิยายที่ขายระยะสั้นอ่ะขายมังงะนิยายระยะสั้นแล้วก็ไม่ขายระยะยาวระยะยาวมีแค่ไม่กี่เรื่องอ่ะที่มันขายแล้วมันแบบยอดขายยังขายดีอยู่ปี2ปีแล้วเนี่ยมันก็แบบนานๆทีมีเรื่องนึงอ่ะ แต่พอเป็นแบบเรื่องที่ขายระยะสั้น3เดือนเสร็จแล้วเดือนที่4เดือนที่5กระแสลง <coughs> ยอดขายตก ก็ตามนั้นนะครับผมเพราะตอนนี้คือเขาไม่ได้มองวงการคือตอนนี้คือการตลาดของอนิเมะแต่เรื่องจากสตูดิโอแต่ละบริษัทที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่ได้มองตรงนี้กันไง ตามนั้นนะครับผมไม่ชอบนะตอน ต้นเฮียตอนท้ายดีก็ ก่อนนะ คือมันก็มีอย่างนี้ตลอดนะครับผม โอเค ไอ้กูไม่สบายกูแบบกูล้าอยู่ทำไมกูพูดเยอะจังวะโอเค มาทั้งเรื่องปูเพื่อฉากจบนะ จากที่น้องไม่โผล่วาดดีหมด อ๋อสรุปก็คือน้องใหม่เนี่ยวาดดีหมดใช่ไหม น้องใหม่เดี๋ยวหาก่อนน้องใหม่ใครวะ <laughs> เดี๋ยวไปนึงกูเช็คก่อนกูเช็คข้อมูลใน DB ไปนึง เขาบอกว่าตัวละครน้องใหม่เนี่ยโอ้มาวาดดีหมดสมกับเป็นตัวอวยคนแต่งในขณะนี้ล็อกซี่มีหน้าเบี้ยวโอ้โห หน้าเบี้ยวหน้ายืด แต่ฉากจบวาดดีโอ้โห โอ้โหผมเห็นใจคุณเลย คือน้องใหม่คนนี้เหรอ อ๋อวาดคนนี้ดี อ๋อวาดคนนี้ดี วาดคนนี้ดีเหรอน้องใหม่คนไหนเอ่ย มันจะมีชื่อเล่นเขาใช่ไหม น้องใหม่ล็อกซี่ฮาร์ดมั้งแต่ล็อกซี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อไอ้เหี้ยตัวหลักหน้าเบี้ยวเหรอ ล็อกซี่นะ ล็อกซี่หน้าเบี้ยวอันนี้ใหม่อ่ะอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่อันนี้เล ล็อกซี่หน้าเบี้ยวนะ โอ้โห ผมเห็นใจเลย หน้าเบี้ยวตอนจบวาดดีโอเอาอีกแล้ว <laughs> ผมเห็นใจนะครับตามนั้น คนที่อ่านแต่นิยายมาดูเมะอาจจะผิดหวังด้วยคุณภาพนะ คนตามมังงะอาจจะรู้สึกดีเพราะองค์ประกอบส่วนใหญ่อิงตามมังงะโอเค มันอิงอยู่แล้วครับแต่มีฉากที่อิงตามนิยายฉากจบคือไฮไลท์คุณภาพงานค่อนไปทางต่ำโอ้ย ค่อนไปทางต่ำแต่ผมคิดว่าทีมงานไม่ได้เผา <laughs> เธอ ผมเข้าใจนะคุณพยายามเห็นใจตัวทีมงานนะแต่ว่า ผมที่ท่านพูดอย่างเงี้ย เผาครับ ผมได้เห็นขั้นตอนการทำงานตั้งแต่ต้นตั้งแต่ดีไซน์ฉากสิ่งของ monster ตั้งแต่เป็นเส้นล่างจนเป็น final design งานดีไซน์เกินพันรูปเห็นแล้วรู้สึกว่าทีมงานเขาตั้งใจอยู่แล้วครับ เขาตั้งใจอยู่แล้วครับผมเขาตั้งใจอยู่แล้ว นี่ไง ทีมงานตั้งใจครับแต่เรื่องของงบแล้วก็เวลาทำ เฮ้ย7 เดือนเหรอ7 เดือนเองเหรอ แต่ด้วยจำนวนคนจำนวนงบนะคนกับงบผมเข้าใจอยู่ไอโซโลนี้มันเป็นโซโลที่บอกว่าตอนนี้มันตายหาแล้วไง แต่ใช้7 เดือนเนี่ย7 เดือน โอ้โห Bad Company แหล่งที่2 ACGT โอ้โห7 เดือน ACGT ไอ้เหี้ยโซโลที่ผมโซโลที่เขาทำคีโนเมื่อสมัย2003ที่เป็นงานที่ผมรักมากๆเนี่ย แล้วก็งานเมแนวผู้ใหญ่ข้างเด็กผู้ใหญ่รักเด็กเรื่องเนี้ยที่มันก็แบบงานสไตล์ดีชิบหายไอ้โซโลที่ทำคีโนเนี่ยแม่งกลายเป็น Bad Company แล้วเหรอ ก็เข้าใจได้ว่าผลงานที่ผ่านมาตอนนี้คือแบบมันไปไม่สวยแล้วล่ะหลังจากที่ทำคีโนะเอยหลังจากที่ทำเรื่องนี้มามันก็ไม่มีเรื่องไหนรุ่งยูเชอร์ดีก็รุ่งที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องไหนรุ่งแล้วอ่ะ ก็เข้าใจได้อยู่อ่ะ เพราะมันหายจากวงการไปก็นานอยู่อ่ะตั้งแต่2008 2011แล้วก็มา2013บางทีก็ทำเรื่องหาไม่รู้ มาปี2017กทีก็ทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้ทำปั่นจักรยาน มาปี2017ก็ทำเดดลิงก็ไม่ดีแล้ว7เดือนจบแล้วจะเรียกกว่าแม่ง แมงมุมไหมเนี่ย คือมันก็เป็นสโลที่ทำไอ้ตัวเนี้ยไอ้ทำผลงานไอ้ผู้แต่งเดียวกันกับเมใจอ่ะ ผู้แต่งเดียวกันกับเมใจอ่ะ แม่งก็ทำเรื่องนี้เว้ยเป็นโซโลที่ทำตัวของโอเลียสเนี่ย ที่ทำเป็นผู้แต่งเมใจอ่ะ แต่ถ้าคุณดูระยะเวลาเนี่ยคุณน่าจะรู้กันดีใช่ไหมว่า ไอ้ตัวคนที่โอเลียสทำอ่ะ มันจบตอนประมาณเดือนตุลาคมมันฉายซีซั่นตัวของซัมเมอร์22มันจบประมาณเดือนกันยาตุลา มาตุลาปีหน้าเนี่ยตุลาปีเนี่ย คุณมีเวลาทำตั้ง1ปีนะ คุณมีเวลาทำ1ปีนะ1ปีนะเว้ย คือคุณมีเวลานะ1ปีอ่ะผมว่าคุณเวลาพอเว้ย มีเวลา1ปีอ่ะ คุณมีเวลา1ปีเป๊ะๆเลยนะ ตุลาคมตุลาปีนี้ตุลาปีที่แล้วกับตุลาปีหน้าเนี่ยคุณมีเวลา1ปีเต็มๆนะ เอ้าแล้วทำไมทำเพิ่งทำ7เดือนนะ แล้ว5เดือนอ่ะคุณไปทำอะไรกันอยู่อ่ะ ACJT อ่ะหรือทีมงานอ่ะผมก็ถามให้เนี่ยไอ้โตของคนให้ต้นทุนอ่ะคุณไปทำมันอยู่เพราะว่า เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาประกาศมาก็คือตุลาคมพอดีเลยตุลาคมปีที่แล้วพอดีเลย เนี่ยประกาศว่าผมจะทำอนิเมะเมื่อตอนตุลาคม22แล้วคุณก็มี trailer ตอนกุมภาพันธ์23นั่นแสดงว่า5เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไอตุลาพฤศจิธันวามกรากุมภา คุณเพิ่งมาทำเดือนมีนาเหรอ แล้ว trailer ก็ออกมาอ่ะกูขอไปเช็ค trailer หน่อย trailer 24วิเนี่ย แล้ว5เดือนที่คุณเคยประกาศไหมตั้งแต่เดือนตุลาคมมันปีหนึ่งพอดีอะ คุณไปมัวทำอะไรกันอยู่อะ มัวทำอะไรกันอยู่อะ เพราะอย่างนี้ผมเลยหงุดหงิดไงที่บอกว่าเฮ้ยมึงไปทำอะไรกันอยู่อะ มึงหายไปไหนกันมา5เดือนอะคุณหายไปไหนคุณประกาศมาแล้วคุณก็เร่งทำมาสิเวลาคุณว่างพอไม่ใช่หรอคุณมีแต่เวลาตั้งปีหนึ่งอะทีมงานคุณน้อยคุณก็จัดสรรเวลาให้ดีดิ ปีหนึ่งอะคุณสามารถทำงานได้ไม่ดีเรื่องนึงสบายๆได้เลยอะแต่ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย Black Company แหล่งที่2เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ยวันนี้มี Black Company 2ที่เลยเนี่ย ACGT กับตัวของพัชเชเน่เนี่ยก็เลยเตรียมโบกมือกันนะครับ เตรียมโบกมือเลย2เรื่องนี้เตรียมโบกมือเลย คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีวะ คือผมเห็นใจนะคนวาดคนเนี้ยผมเห็นใจนะ คือคุณก็พยายามจะอวยเต็มที่พยายามเห็นใจเต็มที่เว้ย แต่ถ้าเคสอย่างเงี้ยเป็นเคสที่เราก็เห็นใจพวกอย่างเงี้ยเห็นใจทีมงานเขียนบทผู้แต่งมังงะอนิเมะอยู่แล้วเว้ยผู้แต่งมังงะนิยายอยู่แล้วเว้ยถ้าคุณเคยดูตอนโอชิตอนหนึ่งอ่ะที่เป็นตอนที่บอกว่าเขาไปทำมีตอนหนึ่งอ่ะที่มันเป็นละครซีรีส์ที่แบบทำเวอร์ชันคนแสดงอ่ะแล้วเป็นงานแล้วเป็นตอนที่ห่วยแตกมากอะไรเงี้ยเป็นหนังเป็นซีรีส์ละครที่ห่วยแตกมากเลยเนี่ยแล้วตอนสุดท้ายตัวเอาความมาแล้วกลายเป็นตอนที่ดีที่สุดอ่ะกลายเป็นตอนจบที่ดีที่สุดทำให้ซีรีส์นี่เป็นซีรีส์ที่พูดถึงกันเยอะอ่ะ แล้วมีซีนหนึ่งที่แบบโตของนักเขียนอ่ะเขาพูดถึงเรื่องนี้ว่า แล้วมีทีมงานอ่ะมีผู้ช่วยก็บอกว่า งานห่วยเงี้ยว่าแบบทำไมเขาไม่ให้เรื่องนี้ไปทำอะไรแบบเนี้ยแล้วตัวของไอ้คนเขียนบทก็บอกว่าเอ้ยมีงานอย่างนี้ดีแล้วเว้ยอะไรเนี่ยแล้วเขาไม่นั่งดูตอนจบพอดีเขารู้สึกว่าดีใจแล้ว ล่ะที่ตัวของ ไอ้สิ่งที่ฉันทำไปได้เกิดกลายเป็น สิ่งที่ฉันต้องการพอดีอะไรเงี้ยคือแบบ แล้วร้องไห้ออกมาแบบผมรู้สึกว่าไอ้ตัวของผู้แต่งกับคนเขียนบทหรือคนวาดอะสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากเห็นอนิเมะของตัวเองออกมาให้ดีเว้ย ผมพูดเลยนะว่าผมเห็นใจคนนี้ผมเห็นใจคนที่เขาวาดรูปคนนี้เว้ยเป็นแล้วเป็นคนไทยเลยนะเพราะผมเห็นใจแล้วผมว่ารู้สึกว่าโอเคเขาพยายามพูดแบบพูดให้ไม่ให้แบบทีมงานเสียความรู้สึกแต่ว่า สิ่งที่ผมไม่พูดแล้วพวกผมสามารถพูดได้ก็คือ ACGT อ่ะหรือตัวของคนที่เขาให้งบอ่ะ ไม่เขาไม่ควรให้อย่างทำอย่างนี้แต่แรกป่ะมึงเพิ่งมาทำเรื่องนี้7 เดือนนี่นะ แต่ที่ว่าคุณมีเวลาสักปีหนึ่งอ่ะแล้ว5 เดือนคุณหายไปไหนอ่ะ กินงบเหรอ เหมือนรัฐบาลเราเนี่ยนะที่วันนี้แม่งไม่มาประชุมเหี้ยอะไรเลยมาประชุมแค่11 คนแล้วก็มาโทษเหี้ยอะไรมาโทษก้าวไกลไอ้สัตว์ อุบาทไหมล่ะอุบาทพอๆกันเลย ไอ้เหี้ยก้าวไกลมาองค์ประชุมครบเขาจะบอกเขาจะมากำหนดวาระประชุมว่าเอ้ยให้มาแบบมาเช็คคนหน่อยไหมแล้วตัวของไอ้พรรคนั้นไอ้ฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าก้าวไกลแม่งไม่เห็นหัวประชาชนก้าวไกลแม่งกดขี่ประชาชนเราต้องอภิปรายก่อนอะไรต่างก้าวไกลแม่งไม่เคยเห็นหัวใจประชาชนคือแบบ ก็มึงมาไม่ครบอ่ะ <laughs> ก็มึงมาไม่ครบมึงมาแค่91คนในที่ว่าฝ่ายค้านมันมาครบทุกคนอ่ะ ฝ่ายค้านก้าวไกลมาครบทุกคนเป็นธรรมก็มา แล้วมึงหายไปไหนอีกประมาณ200-300 กว่าคน เห็นใช่ป่ะแม่งคือเคสเดียวกันเลยและ CDT อ่ะผมแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าชะตากรรมของซีรีส์นี้เป็นไงต่อแต่ดูทรงแล้วที่ตัวของคนที่เขาวาดรูปตัวของนิยายเรื่องเนี้ย ก็น่าจะนึกสภาพได้ดีว่ามัน ยังไงนะครับผมตามนั้นตามสภาพนะ ก็เตรียมโบกมือนะครับผมหมายหัวไว้ก่อนแล้วกัน ผมหมายหัวไว้ก่อนนะครับแล้วเรื่องนี้จะเป็น Bad Company แน่นอน ผมหมายหัวไว้ก่อนนะ อันนี้มัน pause นี่หว่า อันนี้ผมหมายหัวไว้ก่อนนะ หมายหัวไว้ก่อนเลยฮะ ผมหมายหัวเป็นสีส้มไว้ก่อนเลย นะครับ ไม่จะเป็นเรื่อง drop เนาะถ้าเป็นเรื่อง drop ผมจะเป็นอีกสีหนึ่ง ใช่ไหม เรื่อง drop ผมจะเป็นสีหนึ่งแต่เรื่องนี้ผมหยุดไว้ก่อนเลย ผมหมายหัวไว้นะมีสองเรื่องนะครับผมหมายหัวไว้แล้ว อันนี้นะครับผมหมายหัวไว้แล้ว มีสองเรื่องมีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ ผมหมายหัวไว้แล้วหมายหัวคือผมหมายหัวเตรียมด่านะครับผมสองเรื่องนี้ เพราะว่าผมเป็นคนที่เห็นเรื่องนี้นะครับผมจะด่าสุดตีนนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยเห็นเรื่อง Bad Company การกดขี่บริษัทเนี่ยผมเตรียมใจไว้แล้วนะครับพาชิโอเน่นะครับสองเรื่องแล้วก็เรื่อง ACJT นะครับเตรียมตัวนะ ตามนั้นแล้วก็รอดูเรื่องอื่นนะครับถ้าเรื่องอื่นมีเหมือนกันก็เตรียมตัวนะครับบอกอย่างนี้ก่อนถ้าเรื่องอื่นมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนกันก็เตรียมตัวนะครับ ตามนั้น